ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้กับผมนะฮะ นายแบ็ค และตอนนี้อยู่ในเกม Terraria อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค วันนี้หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เราจะมาดูกันว่าผมได้อะไรมาบ้างนะฮะ หลังจากการไปลงเหมืองมา โอเค เดี๋ยวเอาแร่มาเผากันเลย รู้สึกเหมือนว่าผมจะได้แร่ silver มาเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ โอเค อือฮึ สามารถ craft อะไรได้บ้างครับ Emerald อืม สิบห้าอัน อ๋อ นี่ไง กูก็มีเนี่ย อ๋อ เราสามารถแบ่งแบ่งได้ครับผม ว่าเราจะ craft อะไรใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ ว่าเราจะ craft เป็นแบบว่า topaz hook ดีไหม นี่ไง craft ได้ แล้วก็โทปัสก็ craft ได้ครับผม โอเค เออว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง copper สิบสี่ เออ เรามีแร่ copper อยู่ไม่ใช่หรอ เออ เอามาทำเลยนี่ไง เรามีแร่ copper ครับ ผมรู้แล้ว copper มันไม่ได้ไร้ค่าแล้วครับผม ไม่ต้องขายมันแล้วนะฮะ เจอก็ขุดไปได้ นี่มาแล้ว อาวุธใหม่ครับผม อันนี้แปดมารีครับผม สิบสี่มารี damage ผมขอมาลองหน่อยนะฮะ ว่ามันจะแรงอย่างที่เราว่าไหม แต่ว่ามันต้องใช้ mana นะฮะ แทน อือเอ้ย อือโอ้ก็แรงอยู่นะฮะ แต่ว่าสำหรับตอนนี้ mana ผมยังน้อยๆอยู่ใช่ คงไม่เหมาะนะฮะ แล้วมันก็เหมือนจะ reload ช้าด้วยนะฮะ อืม แต่มันก็แรงอยู่อ่ะ เออ สุดยอดนะฮะ แต่สำหรับผมก็ถือว่าดีนะ โอเค เดี๋ยวผมเอาของมาลงก่อนแล้วกัน นะ เอา เอานี้มา นี้มา โอเค ที่เหลือเราเก็บไว้ตรงนี้ครับ นะฮะ โอเค อืม ไป หลังจาก part ที่แล้วครับผม เราได้ลง dungeon ไปนะฮะ ลึกพอตัวอยู่นะฮะ แล้วก็ต้องจบคลิปไป วันนี้ ก็น่าจะลง dungeon นะฮะ แต่ว่า จะทำอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวผมขอเอาต้นไม้มาปลูกก่อนนะฮะ รู้สึกเหมือนจะมีอาคอนอยู่ ไอเอคอนอะไรสักอย่างอ่ะ อืม ไม่มีเหรอ เย้ย เอาดินมาครับผม ดินนี่ใช้ เอามา โอเค ไม้อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนนะฮะ รู้สึกว่าเราจะมีไม้อยู่นะ แต่ว่าไม้ไม่ได้อยู่ในนี้ นี่ไงไม้ ไม้เริ่มหมดแล้วครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปตัดนะฮะ ใช่ เราจำเป็นที่จะต้องไปตัดแล้วนะฮะ เดี๋ยว ผมขอเอาไม้มาสร้างโต๊ะก่อนนะฮะ นะ อืม จะได้เอามาทำบ้านให้ เอ็น พี ซี อยู่ครับผม มาดูกันดีกว่าว่าใครมันจะได้อยู่ช่องนี้นะฮะ อืม บ้านหลังนี้จะเป็นของใคร มาดูกัน บ้านหลังนี้ก็คือของกู พวกมึงไม่มีสิทธิ์มาอยู่กันหรอก <laughs> ข้าสร้างบ้านให้เจ้าอยู่กันเท่านั้นแหละ เข้าใจ ดีมาก หัวแรบบิท เอาไปทำอะไรได้ ผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะ ตอนนี้เราสามารถคราฟฮุกได้นะฮะ แต่เป็น อเมริตี้อะไรสักอย่างอะ ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้นะฮะ ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปตัดต้นไม้เพิ่ม แล้วก็สร้างพื้นที่ราบนะฮะ เพื่อจะได้ให้สำหรับพื้นที่สำหรับการปลูกต้นไม้ของเรานะฮะ ไปอย่างราบรื่น โอเค ข้าไม่อยากจะตัดต้นไม้พวกนี้เลย ข้าขอโทษนะ ข้าจะเป็นจริง เดี๋ยวข้าจะปลูกทดแทนให้ ไม่ต้องห่วงเลย โอเค ไป ปลูกทดแทนนะฮะ <coughs> เนี่ย Backward Strong is have a lipas อ่า แพ้กระต่ายครับ แม่ อยากรู้ว่ากระต่ายมันเป็นยังไงอ่ะ เราไม่เคยสู้กับกระต่ายอ่ะ ใช่ไหม ผมไม่ค่อยได้สู้กับกระต่ายนะฮะ เลยอยากรู้ ว่ากระต่ายนั้นมันโหดไหม มันโหดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วแม่งก็โหดสุดยอด ถ้ากูไม่มีอาวุธดีๆนะ แม่งโหดมาก ข้าต่อเชือกให้เจ้าแล้วนะ หวังว่าเจ้าจะขึ้นมากันเองได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอางี้เลยดีกว่าครับผม เหมือนเราสร้างบ้านที่หน้าผาอะไรเงี้ย เออ เจ๋งนะฮะ มันจะได้มากันไม่ได้ เอ้ย อ้าว ติดไฟอีก โอ้ ดึงไฟออกครับ ต่อเชือก โอเค แป๊บ อืม นั่นแหละ นะฮะ ดูแลน่าเกลียดหน่อย แต่ก็ใช้ได้ อืม ปลูก ปลูก ปลูกเลยเว้ย เฮ้ย ต้องเป็นหญ้าสีเขียวเหรอ อ๋อ ไม่แน่ใจนะฮะ ช่างมัน โอเค ก็ถือว่าข้าทำภารกิจลุล่วงไปสำเร็จแล้วนะ วันนี้ข้าจะมาเอาเนี่ยมาลองใช้นะฮะ เยี่ยม อื้อ ฆ่านกได้แล้วเว้ย <laughs> Mission complete เอ้ย เจอแร่ copper เก็บไป รู้ว่าเอาไปทำประโยชน์ได้แล้วนะฮะ เหลือแค่ต้องหาแร่นะฮะ แล้วก็วัตถุดิบมา อิสลามครับผม ตัวนี้ลอมโดดขึ้นมาครับ กระจอก อืม อ๋อ ถ้าเราใช้มานาฆ่าสัตว์ก็จะได้แบบว่า มานากลับมาแทนครับผม อ๋อ นี่เก็ต เก็ต เก็ต ถ้าเราใช้พวกอาวุธธรรมดาฟัน monster ก็รู้สึกเหมือนจะได้ ไอ้นี่กลับคืนมาเลือดใช่ไหม ใช่นะฮะ เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดพอสมควร โอเค เดี๋ยว ผมว่าผมใช้หอกดีกว่า นะ มันดูแลรุ่งกว่า ท่านี้มันเร็วครับ มันก็โจมตีแรงนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเร็วนะฮะ เดี๋ยวรอรอ ตอนแบบว่ามีมานาเยอะๆก่อนนะฮะ เดี๋ยวนี้มานามันน้อยไป โดดขึ้นมาดิ เออ โอ้ย เจ็บนะเว้ย อืม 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 เอาสิวะ อ้าว ตก ไม่ โอเคครับผม อืม วันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีครับผมนะฮะดีใจนะฮะได้อาวุธใหม่นี่สุดยอดไปล่ะ ไปเลยดาววิญญาณของข้า ไป โอ้แมน ขโมยดีกว่าครับผม เนี่ย ได้ของฟรีครับ เฮ้ยตกใจนะเว้ยมีเสียงอะไรด้วยเนี่ย เอามา พวกมึงไม่ใช้อะกูขอนะ หยุดก่อน ในนี้มีหนังสือ หนังสือครับ หนังสือ เปิดไฟ เยี่ยมยอดมาก อืม ซิงฮิลโพชั่น สุดยอดมาก สุดยอดมากเลยลูกรัก เพราะฉะนั้นแม่ขอ อืมพ่อขอเลยแล้วกันนะ โอเค ยังไงพวกเจ้าก็เอาไปประยุกต์ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอเค หนังสือนี่น่าจะเอาไปทำหนังสือตำราเวทได้นะฮะ น่าจะเป็นเรื่องดี โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปกลับตกแต่งบ้านดีกว่าครับผม ไม่เอา เดี๋ยวบ้านนี้เราสร้างไว้ครับผม เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านใหม่นะฮะ ใกล้ๆกันครับ นะ บ้านใหม่ของเราจะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ แต่เราจะอยู่ตรงนี้ นี่บ้านใหม่ของเรานะฮะ มันจะอยู่ข้างบนหน่อยนะฮะ เหมือนว่าสร้างบ้านใหม่ ตรงนี้เหมือนจะเป็นรากฐานครับผม เหมือนเป็นพื้นดินครับ ข้างต้องข้างบนครับผม ไม่ได้ครับผม ต้องข้างบน โอเค นั้นก็ขอจบคลิป คลิป ที่สี่ป่ะ เออ น่าจะเป็นคลิปที่ เอ้ย คลิปที่ห้ามั้ง นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ เอาก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ว่าจะผมจะมาทำอะไรนะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย